ปัจจเวก เป็นการเตือนสติ ในขณะที่กำลังจะขบฉัน ให้มีความ สุภาพเรียบร้อย ในกิริยาอาการกิน ย่อมหมายความรวมไปถึงความเคารพ ในฐานะบารมี ในการให้ของผู้อื่น ถ้าเราได้พิจารณาตลอดสาย ถึงความตั้งใจดี เจตนาดี ของผู้ที่ ถวายมา ของผู้ที่ทำ ขึ้นมา ซึ่งอาหารทั้งหลายนี้ ต้องใช้ความพยายาม ต้องใช้ความอดทน ต้องแลกมาด้วย หยาดเหงื่อ แรงกายทั้งนั้นนะ เรามาถึงมานั่ง ตักเอาเคี้ยวเอากินเอาอยู่อย่างนี้ แต่กว่าจะเป็นเช่นนี้มาได้นะ ก็ได้มาด้วย ความยากลำบาก จริงๆ เราไปถึงชี้เอาชี้เอาตามร้านค้าทั้งหลาย ที่ไปถึงก็รับเอารับเอาด้วยบาตรตามหมู่บ้านคามนิคมทั้งปวง หรือหอบหิ้วมานี่ เห็นตอนเย็นๆ จะมีมนุษย์สเทโวพวกหนึ่ง ขับรถขึ้นมาบนดอยเนี่ย ข้าวสารอาหารแห้ง จะมีทุกวันนะเห็น ทำวัตระยามเย็นๆบางทีไปอยู่ใกล้ๆ แถวๆโรงครัวนี่ รถขึ้นมากันนะ เอาข้าวสารมาเอาผักมาเอา อะไรมากันก็ไม่รู้เห็นคุยกันนั่นแหละ กับผู้ที่รับ อยู่ในโรงทานโรงครัว จิตก็พิจารณาไปถึงโอ้นี่เนาะ นี่แหละที่เขาเรียกว่ามนุษย์เทโวพวกนี้เอง หน้าตาเป็นอย่างนี้เองนะเนาะ รูปร่างเป็นอย่างนี้เองนะเนาะ มีความรักคนอื่น มีความคิดถึงคนอื่นห่วงคนอื่นไว้ล่วงหน้านะของเหล่านี้มันต้องเพื่อพรุ่งนี้แน่เลย <laughs> นะ เราได้พิจารณานะ ได้เห็นได้ยิน พิจารณาอยู่เนืองๆแล้ว ทีนี้ผู้ที่ว่านี่แหละ อยู่ๆก็มาชี้เอากินเอานี่ พิจารณาเอานี่เขี่ยแล้วเขี่ยอีก <laughs> ไม่พอใจเขี่ยทิ้งเขี่ย ออกก็ได้ แต่โอ้ ผู้ที่เอามานั่น ก็ก่อนจะเอามาก็หยิบเลือกแล้วเลือกอีกนะ ไม่ดีไม่เอา ไม่ดีไม่เอาไม่ดีไม่นำมา ไม่ถวาย เดี๋ยวเกิดไปใหม่ไม่สวยไม่งาม นะ เราเอาสิ่งเหล่านี้ไปวิปัสสนาไปพิจารณาแล้วเนี่ย เราจะมีความเคารพในทานของผู้อื่น ประโยชน์มันจะทำให้นิสัยดี คนที่พิจารณาอย่างนี้ คิดลึกซึ้งไปถึงอย่างนี้นี่ ส่วนมากนิสัยจะดีนะเราว่านะ นิสัยจะดี คือเขาคิดถึงคนอื่นด้วยไง เขามีเวลาที่จะนึกถึงความรู้สึกของผู้อื่น เขาก็ย่อมจะมีความเมตตา มีความ เห็นอกเห็นใจ ในผู้อื่นๆ พวกนี้แหละที่เรียกว่าพวกไม่เห็นแก่ตัว เป็นวัตถุประสงค์เลย ที่พระพุทธเจ้าต้องการฝึก มนุษย์ทั้งหลาย ให้หมดความหายเห็นแก่ตัว เพราะการเห็นแก่ตัวนี่เป็นโทษ โทษคือเราจะไม่คิดถึงใครๆเลย ในเมื่อเราทำอะไรโดยไม่คิดถึงใครๆมันย่อมจะไปเบียดเบียน ไปกระทบผู้อื่น ใครจะลำบากยากเย็นยังไง ไม่เกี่ยวกับฉัน ไม่ใช่ฉัน การคิดอย่างนี้ ถือว่าเป็นมนุษย์ที่ไม่สมบูรณ์ไม่บริบูรณ์ ก็จะเรียกว่ายังไม่ดีก็ได้ ดังนั้นการที่ว่ามาปฏิบัติหรือมาฝึก มาดำเนินวิถีชีวิต แบบวิถีพุทธแล้วก็ วิถีพุทธนี่ ต้องไม่เห็นแก่ตัว ตรงกันข้าม ต้องมีเมตตาสงสาร กรุณา สงเคราะห์ ช่วยเหลือผู้อื่น มุทิตานี่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่น และโดยนิสัยจะต้องเป็นอุเบกขา เป็นผู้สงบเสงี่ยมวางเฉย นิ่งเฉย ไม่มีจิตใจที่ ฟุ้งซ่าน จิตใจฟุ้งซ่านนะคือมันไม่เฉย นะอุเบกขานี่หมายถึงงั้นด้วยนะ ไม่ใช่อุเบกขานี่หมายถึง นั่งอยู่นิ่งๆนอนนิ่งๆยืนนิ่งๆไม่ใช่ ใจข้างในนะต้องนิ่ง มันมาถึงจิตนะนิ่งจิตนะสงบ จิตนะเรียบร้อย ไม่ใช่ไม่คิดหรอกคิด คำว่านิ่งเฉยคำว่าอุเบกขาเนี่ยคิดนึกเอาละเอียดละออด้วย คิดเอามากเอามายด้วย แต่มันเป็นการคิดที่ดี เป็นการพิจารณา ที่ดีแล้วก็เป็นกลางอยู่เรียกว่าเฉย โอ้จริงๆแล้ว นัยยะของคำว่าอุเบกขาของคำว่าเฉยว่านิ่งนี่ ถ้าแปลกันลวกๆแล้วก็หมายถึงอยู่เฉยๆ อย่าขยับอย่าขยับมันทำนองนั้นนะ จริงแล้ว มันทำงาน จิตมันทำงานอยู่ข้างในปัญญามันทำงานอยู่ข้างใน แต่มันไม่ฝักใฝ่ ฝ่ายดีฝ่ายชั่วอะไร มันเป็นกลางอยู่ มัชฌิมาอยู่ นะนั่นนะอุเบกขา คนที่คิดอย่างนั้นคือคนที่ไม่เห็นแก่ตัวนะ มีพรหมวิหารสี่อยู่ ไม่เห็นแก่ตัว เป็นผู้วางจิตไว้ด้วยดีนะ เหมือนพระพุทธเจ้า อิติปิโสภควา ภควาเป็นผู้ที่ว่า วางเฉย เป็นผู้ละแล้วทิ้งแล้วซึ่งสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายทั้งปวง พระพุทธเจ้าเป็นภควา นั่นแหละ คนอยากจะรู้ พระพุทธเจ้านี่อยู่วันๆนึงคิดอะไรทำยังไง อยู่แบบไหน เป็นสุขได้ยังไง ท่านก็เลยบอกเราสุขเพราะว่าละแล้ววางแล้วปล่อยแล้ว ทิ้งแล้ว ซึ่งความฟุ้งซ่านความ คิดไม่ดี ทิ้งแล้วซึ่งความลำเอียงทั้งหลาย ละแล้วจากการคุกคีด้วย กิเลส ตัณหา หมดแล้วซึ่งตัณหา คือความทะยานอยากในกามคุณห้า นะ หมดแล้วเป็นผู้ที่หมดตัณหา เป็นเครื่องอยู่เครื่องอาศัยของท่านนะ แล้วก็ไม่พะวักพะวงถึงอนาคตแล้ว ไม่ได้นั่ง กังวลถึงอนาคตอยู่ อนาคตเราจะเป็นยังไงเนี่ย วางแผนในอนาคต ว่าอยากจะไปเกิดตรงโน้นตรงนี้บอกไม่มีแล้ว ไม่มีความกังวลถึงอนาคต ในปัจจุบันก็อยู่แบบ ไม่มีตัณหา นั่นแหละ ท่านบอกไว้นะ แสดงว่ามีคนไปถามท่านนะอยากจะรู้จังในจิตในใจนี่ พระพุทธเจ้านี่จะเหมือนเรา ทั่วๆไปไหมเนาะ ท่านก็บอก นั้น เราก็จับใจความได้อ๋อ ลักษณะของอรหันต์นี่ ไม่มีตัณหา หมดตัณหา ไม่มีความ กังวล ในอนาคต แสดงว่า มีความมั่นใจมีสมาธิมั่นคง อยู่ในคุณงามความดีที่ได้กระทำเชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ของตนเอง ว่าใจบริสุทธิ์ความบริสุทธิ์ก็คือใจเราบริสุทธิ์มีความมั่นใจว่าเราไม่อาฆาตพยาบาทใครๆอยู่ เราไม่คิดเป็นศัตรูกับใครๆอยู่ เราจะไม่เข่นฆ่าใครๆทั้งสิ้น ไม่ว่าใครๆจะมารังแกรังเกียจเรายังไง เราฆ่าไม่ลงอ่ะ นั่นแหละ มีความ บริสุทธิ์อยู่ในจิตในใจเช่นนั้น ถึงแม้เหตุการณ์มันยังไม่เกิดก็เถอะ ถ้าว่ามันจะเกิดขึ้นมาจริงๆเนี่ย อยู่ๆคนจะมาเข็นมาฆ่านี่แกจะทำยังไง มันเตรียมซ้อมไว้นะ อย่างดีก็คงจะถามมันนะ ถ้าถามได้ก็จะถาม แกฆ่าฉันทำไม <laughs> ฆ่าฉันเพราะอะไร ต้องการเนื้อหรือต้องการเลือดหรือ อวัยวะของฉันก็เป็นอาหารไม่ได้ น่ารังเกียจ ยิ่งกว่าซากสัตว์ทั้งหลายซะอีกเอาไปปรุงเป็นอาหารอย่างอร่อยอร่อย ประโยชน์ตรงเนื้อตรงเลือดไม่มี ประโยชน์ตรงอื่นจากการได้ฆ่านะแกดีใจตรงไหน ฉันไปแย่งอะไรฉันไปเบียดเบียนอะไรเธออยู่เธอกินเลย เธอต้องเสียหายอะไรให้กับฉันหรือไม่ในขณะที่ฉันมีชีวิตอยู่ เธอก็ไม่ได้มาใส่บาตรถวายทานอะไรอยู่แล้ว <laughs> ตำแหน่งหน้าที่ฉันก็ไม่ได้มีกับใคร ไม่ได้ไปแบ่งไปแย่งมาในตำแหน่งนั้นๆจากทางโลกของผู้ใด แล้วว่าจะไปทำให้แกนั้นลกหูลกตาจริงๆวันๆฉันก็อยู่แต่ในป่าในดง อยู่แต่ในกุฏิในอาสมนี่ ไม่ได้ไปพลุกพล่าน ไปทรมานหูทรมานตาใครๆด้วยกายด้วยเสียง นั่นประโยชน์อะไรที่แกจะฆ่าฉันเนี่ย ถ้าจะสอบจะถามเพื่อตั้งสติกันก็อาจจะถามเช่นนั้น แต่ถ้ามันไม่ให้ถามไม่ให้พูด ก็คงจะเฉยเสียนิ่งเฉยนิ่งเสีย นะ อันนี้นะโอ้ท่านอธิบายไว้ สาธยายไว้ละเอียดละออมันก็แหละแสดงว่ามีคนนี่ ได้ซักไซ้ ไต่ถาม ถึงความรู้สึกทั้งปวงที่มีอยู่ในจิตในใจของพระองค์นะ ทุกแง่ทุกมุมแล้วเหมือนกัน อย่าหาว่ามีคนยุคนี้เท่านั้นนะ ที่จะสงสัยต่างๆ ในพระศาสดาเนี่ย ยุคนั้นมีแล้วเขาซักฟอกกันมาทุกแง่ทุกมุมแล้วบอกโอ้ละเอียดละออ ท่านก็ได้ตอบอธิบายไว้ หมดความสงสัยนะ คำว่าบริสุทธิ์นี่มันกว้างไกลไประดับใดขนาดไหน นะ เอาละ ก็ให้ไปพิจารณา นำไปขบไปฉัน ด้วยอาการอันสำรวม ตามลำดับศีล สืบต่อไป